ค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชนของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ โดยปีนี้เนี่ยคณะเราได้โครงการดำเนินโครงการหนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชนอยู่สามโครงการนะคะ ในส่วนของวัดเจริญผลนั้นจริงๆเรามีอยู่สองโครงการนะคะ จะขอพูดนิดนึงก็คือถ้ากล้องแพนไปที่ด้านข้างเนี่ยเราจะจะพบว่ามันจะเป็นอาคารดินนะคะ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ ถ้ามองขึ้นไปด้านบนจะเห็น พี วี นะคะ
ภายใต้นโยบายเชิงรุกการบริการวิชาการแก่สังคม ในชื่อ หนึ่งหลักสูตร หนึ่งชุมชน โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพร เพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านท่าขอนยาง ของสาขาวิศวกรรมชีวภาพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็เป็นอีกหนึ่งในกระบวนการขับเคลื่อนทั้งปวง ภายใต้แนวคิด เรียนรู้คู่บริการ
คือในส่วนของวิจัยนะครับ คือเราจะทำการทดลองในการนำไอ้นำสมุนไพรเนี่ยมาเข้าเข้าห้องอบสมุนไพรโดยการมีมีด้วยกันสองสอง ประเภทก็คือก็คือการนำสมุนไพรสด แล้วก็สมุนไพรแห้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการนำเอาไอ้น้ำเข้าตัวตัวอาคารดินคือในการเป็นการต้มโดยตรง แล้วก็อีกวิธีหนึงก็คือเป็นการ นึ่งก็คือเพื่อจะทดสอบว่าเออ ในสมุนไพรสดแห้งมี มีความแตกต่างในความพึงพอใจของผู้ใช้บริการในการอบ ในอาคารดินไหมแล้วก็ใน
โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพรเพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านท่าขอนยาง ไม่ใช่แค่เพียงการบริการวิชาการแก่สังคมเท่านั้น แต่ยังบูรณาการการเรียนรู้ครบสี่มิติ ตามภารกิจของมหาวิทยาลัยหรือ โฟร์ อิน วัน ที่ประกอบด้วยการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในมิติของการเรียนการสอนนั้น โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพร ได้กลายเป็นพื้นฐานของการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้แก่นิสิต เน้นนิสิตเป็นศูนย์กลาง ใช้กิจกรรมเป็นฐานการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างนิสิตกับชาวบ้าน โดยอาจารย์ผู้สอนทำหน้าที่เป็นเสมือนโค้ชที่คอยทำหน้าที่ให้คำปรึกษา หรือแม้แต่ร่วมเรียนรู้ไปกับนิสิตและชาวบ้าน ทั้งกระบวนการสร้างบ้านดิน การจัดทำคู่มือเกี่ยวกับการใช้หม้อไอน้ำ เทคนิคการนึ่ง และต้มสมุนไพร รวมถึงกลวิธีใช้สมุนไพรแห้ง เพื่อเข้าสู่กระบวนการอบด้วยหม้อไอน้ำ ผสมผสานกับงานวิจัยสู่ชุมชน ในเรื่องบ้านดินรักโลก
โครงการนี้ผมก็รู้สึกว่าดีมากนะครับ เป็นโครงการที่สมัยแต่ก่อนวัดเจริญผลได้ทำเป็นตู้อบสมุนไพรตั้งแต่พระครูดงวัฒนคุณหลวงพ่อหนอนะครับ เป็นคนทำขึ้นมาตั้งแต่ตู้อบอยู่ตะฝั่งชีตั้งแต่มหาวิทยาลัยมหาสารคามยังไม่เข้ามานะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับของคณะวิศวกรรมของมหาวิทยาลัยมหาสารคามรื้อฟื้นได้มาทำเป็นบ้านดินอบสมุนไพรเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ในชุมชนร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เป็นอย่างดี
เฉกเช่นเดียวกันกับมิติของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ทั้งอาจารย์และนิสิต ยังจัดให้มีเวทีการเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ชุมชนควบคู่กันไป อาทิ การฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตำนานชาติพันธุ์ไทย้อ ผู้อพยพเคลื่อนถิ่นมาจากอีกฝั่งฟากของแม่น้ำโขง ตำนานจระเข้อันเลื่องชื่อ สู่การร่วมจารึกภาพจระเข้ประทับไว้ในบ้านดินอบสมุนไพร
จระเข้ตัวนี้เป็นจระเข้ที่ไม่ใช่ประเภทดุร้ายนะครับ เป็นจระเข้ที่คุ้นเคยกับเจ้าของ กับผู้เลี้ยงดู นะครับ ได้รับการดูแลนะครับจระเข้ตัวนี้ นะครับ เป็นจระเข้เพศผู้ ตัวใหญ่ สามารถลงไปเล่นน้ำในลูกเจ้าเมืองสามารถขึ้นไปนั่งหลังได้
ด้วยเหตุนี้จึงอาจกล่าวได้ว่า โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพรเพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านท่าขอนยาง ซึ่งขับเคลื่อนโดยสาขาวิศวกรรมชีวภาพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จึงได้เป็นภาพสะท้อนของการเรียนรู้ในมิติของ โฟร์ อิน วัน อย่างน่าสนใจ เพราะนิสิตที่เข้าร่วมกระบวนการดังกล่าว ไม่จำกัดอยู่แต่เฉพาะกลุ่มที่เรียนเท่านั้น หากแต่ยังครอบคลุมนิสิตในกลุ่มคณะกรรมการสโมสรนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็ผนึกกำลังจิตอาสาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ในครั้งนี้ เสมือนการตอกย้ำอย่างหนักแน่นถึงวาทกรรมอันเป็นอัตลักษณ์นิสิตว่าเป็นผู้ช่วยเหลือสังคมและชุมชน
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำโครงสร้างบ้านดินนะครับ ก็คือในส่วนของพวกผมก็คือเรียนเอก โยธานะครับ ก็ได้ทำในส่วนของเกี่ยวกับบ้านดินทำส่วนผสมเกี่ยวกับ อิฐดินนะครับ เพื่อทำเป็นบ้านดินขึ้นมานะครับ
โครงการบ้านดินนี้คือเรา ร่วมกับอาจารย์ทำมา นานแล้วนะครับ ก็คือในในมหาลัยก็มีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็อยู่หลังคณะก็มีครับสองหลัง แล้วก็ ก็มาทำเป็นโครงการให้กับหมู่บ้านนะครับ ของบ้านท่าขอนยางก็คือมาทำบ้านหลัง ประหยัดพลังงานแล้วก็บ้านดินอบสมุนไพรนะครับ
ที่โรงพยาบาลตำบลเราก็มีตู้อบสมุนไพรซึ่งทำด้วยด้วยไม้เป็นคล้ายๆตู้ไม้แล้วก็จะใช้เป็นหม้อต้มนะคะแต่ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของดินก็จะทำให้มันมันซึมซับไปเวลาความร้อนนะคะมันก็จะดูดซับความร้อนได้ดีแล้วก็เป็นฉนวนในการที่จะ ความร้อนแผ่กระจายออกมาข้างนอกนะ
มีความภูมิใจมากเลยที่ คณะวิศวกรรมอะไรนี้เข้ามาทำให้มีส่วนร่วมกับทางวัดและก็ชุมชนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเข้ามาร่วมโดยตลอดค่ะ ที่มาทำให้ตรงนี้ก็คิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ก็อยากให้มีมีต่อไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ
และนี่คือบทสรุปอันเป็นความสำเร็จเล็กๆของการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชนที่เป็นรูปธรรมและมีพลัง คงเหลือแต่การพิสูจน์ว่าถัดจากนี้ไปชุมชนหรือแม้แต่มหาวิทยาลัยจะยังคงร่วมกันสานต่อภารกิจเหล่านี้สู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนได้เพียงใด พหุนังปันทิโตชีเว ผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชน